กลิ่นสุดยอด เขาต้มเองไง เขาเลยมาฝาก ฉันเห็นงูอะนอนอยู่ตรงนี้ ตรงขวดเหล้าฉันน่ะ สวัสดีค่ะลุงข้างบ้านนะคะ บุงาทักทาย คุณบุงาสวัสดีครับนะคะ ลุงยุทธนะคะ นี่ค่ะอายอุดร กับบุงาเองค่ะอายอุดรนะคะ เก็บไว้ท่าฉันเนี่ยเธอ ฉันดองไว้เนี่ย ฉันยัง ฉันกินหมดแล้ว ฉันก็ดอง ดอง ดองเก็บไว้ ซึ่งมันไม่ยุบเลย เชื่อไหมว่ามันไม่ได้ยุบเลย แล้วอันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่า อย่าหลงไปกินนะ เพราะว่ามันขวดคล้ายๆกันไง สีมันคล้ายๆกันนะ ถ้าหลงกินนี่คือว่าหัวทิ่มเลยนะ อันนี้มันต้องไปตั้งคู่กันไหม มันนั้นลืม สวัสดีค่ะ แม่ออนตะรอนทุ่งนะคะ สาวดาคนสวยป๊าด แค่คุณเปิดไลฟ์ก็เปลี่ยน เปิดโลกก็เปลี่ยน เปิดมานี่ โอ้โฮ กลิ่นนี้แบบว่า แต่ว่ามันหอมนะ เหล้าเขาต้มเองนี่มันหอมมากเลยนะ เชื่อไหม แม่ออน love love นะคะ สวัสดีครับ สวยจัง อ่านให้ถูก แม่ออน สวัสดีจ้าคุณจัน แม่ออนสวัสดีครับนะคะ อ่าน อ่านให้ถูกแน่ เขียนก็ถูกอยู่นะ สวัสดีจ้าบงงาน สวัสดีจ้าคุณอุดรนะคะ แม่ออน แม่ออน สวัสดีค่ะนะคะ พี่สาคร แต่อันนี้มันหอม แต่อันนี้มันหอม หอม คือแต่หอมมาก สวัสดีครับคุณแม่ออน หมูน้อยไปยัง <sighs> ชื่นใจ เอาจริง มันหอมอะ มันไม่ได้ฉุนเหมือนแบบเหล้าขาวนะ มันหอม อือ จริง เก็บ เดี๋ยวหมด ฉันดองรอเธอนั่นแหละ ที่จริงฉันดองไว้สองขวดใช่ไหม ให้น้องมันไปขวดหนึ่ง มันบอกว่า พี่ขอเหอะขวดหนึ่ง ชิบหายแล้ว กูว่าจะดองไว้ให้เพื่อนกู เออ ๆ เอาไป เอาไป โอเค เดี๋ยวกูซื้อใหม่ก็ได้ คือมีแฮงนำแต่หือ โอเค เออ ก็มีแฮงไง ฉันก็เลยว่า หือ ถ้าดองไว้นานๆน่ะมันจะเป็นยา มันไม่ได้กินให้มันเป็น ให้มันเมา มันเป็นยา โอเค ห้านาที ห้านาที สาดาขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ เนี่ยแหละเหมือนที่สาดาพูดอะ ผี ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากลุงข้างบ้านด้วยนะทุกคนนะ ลุงข้างบ้านเราเองนะคะ อย่าลืมฝากนะคะแม่ออนบูงาพี่สาครพี่อุดรนะคะ ฝากบ้านลุงข้างบ้านด้วยนะคะ ติดตามแล้วนะจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าลุงข้างบ้านนะคะแม่ออนอย่าลืมเติมหลังคาให้ลุงข้างบ้านด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะฝากด้วยฝากด้วย เซิงเนอายะ เบิ่งดากเสียใจค่ะ วันนี้ฉันใส่ผ้าถุงนะจ๊ะฉันไม่มีดากให้เธอดู ฉันใส่ผ้าถุงนะจ๊ะโอ้ย ลมพัด ลายทั้งชุด ฉันอ้วนมากเลยนะ กางเกง บ้าเหรอกางเกงในสีแดงที่ไหน ไม่ได้กางเกงใน คนละเรื่องเลย เลิฟสามสิบสี่มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ สวย ชุดใน